อะไรเนี่ย
สวย
น่าเกลียด
เอาแบงค์ติดให้ดี
ทำไมคะ
มีในหลวงเอาไว้ข้างล่างไว้ดีเออเอาไว้ข้างบน ฮะ ถ่ายถ่ายเลยโอ้โหเล่นโดนหน้าไม่มีใครถ่ายมีเจ๊ถ่ายคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็คิดว่าเป็นคู่จิ้นกันหรอก
ติดเล้าไก่นะ ไก่ตัวเงินตัวทองกินไก่ เธอจะไปไหนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ในเมื่อเพื่อนฉันบริโภค องค์หญิงเธอไปแล้ว
นี่ฉันบอกให้นะ
ครับผม
สวยๆอย่างฉันนะฉันไม่กินโจ๊กหรอกฉันต้องกินพระเอกเท่านั้นแหละ
ไฟสูง มึงกับกูก็หรูแล้ว
เมื่อคืนกูยังกินเคี่ยวบรรพตเลย
เมื่อคืน
ทำไมวันนี้กูต้องกินมึงด้วยอ่ะ
เมื่อคืนเป็นนางเอกเลยเหรอ
เออ
ตายตายวันนี้เกี้ยวนางเอกเลยนะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาแล้วอีนี่ตอแหลแล้วกัน
อะไร
ขอร้องเพลง
มีเสียงแห้งนะในวันนี้
งามเอ่ยเอ่ยงามน้องเอ่ยช่างถูกใจ
ค่ะ
ว่าดอกเอ่ย ว่าดอกเอ่ย แม่ดอกพังพวย หน้าน้อง เหมือน กล้วยจริงๆเออเออ
ดอกเอ๋
อุ้ยวันนี้ร้องเข้าเสียงด้วย
ย โอ้ดอกเอ๋ย โอ้ดอกจำปีหน้าพี่เหมือนกับ เจ้าเอ๋ย
ว่าดอกเอ้ย ว่าดอกเอ้ย
จ้า
อีดอกนะ
แหม กูก็นึกว่าจะชมให้เกียรติมั่งนะให้เกียรติมั่งนะ
แม่ขนตาหนูยังสวยอยู่
โอ้พี่
อีงามไส้
ปากติดเท้าเลย
ถีบเข้ายายกูเลย
ตา
เอางี้เดี๋ยวเกี้ยวแบบโขนสดดีกว่า
เกี่ยวกับขนสด
วันนี้โขนสดเลยไหม
เมื่อกี้ไปดูขนสดมาคณะนี่เลยคณะตาสันตาสันอยู่ท่าเรือรู้จักผัวเก่าเอง
เออเออ คณะอะไร ผมว่ามึงเนี่ยทำไมยุ้ยยานเยอะ รู้จักเขาไปทั่วเลย
รู้จักหมดเลยเพราะว่าแถวนี้กูกินมาหมดแล้ว
เหรอ จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
เดี๋ยวเกี้ยวแบบโขนด้วยนะ
พี่เป็นอะไรพี่จะเป็นอะไร
เดี๋ยวพี่จะเป็นหนุมาน
พี่เป็นหนุมานใช่ไหมหนูก็ต้องเป็นสีดาเพราะสีดาเนี่ยเขามีผัวเป็นหนุมาน
เออ เหรอ
ฮะใช่ไหม
ที่ ที่รักนางสีดาไปไว้สวนจตุจักรเหรอ
ไม่ได้เขามีเอาไว้ไว้สวนฝันกรุงโลกา
อ๋อ
จ้า
ลิงกูตัวเดียว มึงนั่งเอง
เหรอ
ไม่ได้มาตรฐานเลยนั่งนั่งนั่งให้ดีนั่งให้ดี
หนูไม่ใช่จักรยานนะ
ทำไม
มันถีบเอาถีบเอา
โอ้ ย
พี่เราเท้าไปไหน ข้างหน้านี่นี่นี่
จะหนีไปไหนละลิงมันต้องกระโดด หนุมานชาญสมรเอ่ย
อยู่ข้างหน้าเปล่าดูดิ
สงสัยต้องกลับไปดูข่าววันใหม่แล้ว เก็บร้องได้อนุมานจะร้องนะ หนุมานชาญชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วไว้ทั้งพันนะเจอสุวรรณมัชชาเอ่ยเจอสุวรรณมัชชาต้องถูกใจข้า หนุมานเอ่ย
ถ้าได้ลองของแปลกเอ่ย
มันต้องนั่งมาก มันต้องนั่งมาก
ถ้าได้ลองของแปลกรับรองคืนแรกรสชาติหวานมันลองสักครั้งจะติดใจเอ่ยลองสักครั้งจะติดใจ
ไม่เอาสามวัยเดี๋ยวไข่ตีกัน
นะ นะ
ใครเป็นใครไก่
ไปเลย
อุ้มเลยเหรอ
อุ้มอุ้ม
โอ้เดี๋ยวอุ้ม
แล้วนะ
ตะขวดตะขวดอุ้มอุ้มอุ้มเดี๋ยวหนุมานจะต้องนาง ฮะ มันต้องมีไดไอซ์ไงนางเอกกำลัง เออวันนี้หน้าหน้ากูสวยมึงก็ต้องสวยด้วยโยมรู้อะไรพ่อขวด